ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ เนาะเจอกับ บ่าวกันวชิรวิทย์นะครับ เรียนรู้เกษตรครูพักลักจำด้วยกันนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง พืชพี่เลี้ยงนะครับ ยกตัวอย่างนะการปลูกทุเรียนเมืองนนท์นะครับนนทบุรีเนาะทุเรียนนนทบุรี เขาก็ ปลูก มีพืชพี่เลี้ยงนะครับ ยกตัวอย่างต้นทองหลางนะครับเขาจะปลูกแซมระหว่าง ต้นของทุเรียนนะครับ นั่นคือพืชพี่เลี้ยงนะครับทำไมต้องมีพืชพี่เลี้ยงทำไมต้องปลูก สอง ทำไมต้องปลูก สองต้นคู่กันนะครับ วันนี้มาพูดคุยกันนะครับ ในแนวคิดหรือการวิเคราะห์ของบ่าวกันวชิรวิทย์นะครับ การที่ปลูกพืชคู่กัน2ต้นอย่างนี้นะครับ คือ เป็นการ แย่งกันหากินนะครับ แย่งกันโตนะ มันจะประมาณนี้ เรามีพี่น้อง นะยกตัวอย่างเรามีพี่น้องร่วมท้องกัน พี่น้องที่โตด้วยกันมานะครับ ก็จะมีคู่กันนะครับ ก็เวลากินข้าวเราก็แย่งกันกินใช่ไหมนะครับ อย่างเราให้ปุ๋ยต้นไม้ไปนะครับ ถ้าเรามี2ต้นคู่กันนะ นี่คือการวิเคราะห์ของบ่าวกันนะครับ พูดผิด ก็ขออภัยนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เป็นการวิเคราะห์เชิงเกษตรนะครับ คือ พืชพี่เลี้ยง ต้องปลูกใกล้เคียงกับต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ แต่ผมจะเห็นหลายๆสวนปลูกต้นทุเรียนเขาจะปลูก2ต้นคู่กันนะครับ นี่คือในความการวิเคราะห์ของผมคือเป็นการแย่งกันกิน เวลาเราให้ปุ๋ยไปปุ๋ยทางเม็ดหรือปุ๋ยทางใบ เขาจะแย่งกันกิน แย่งกันโตนะครับ ก็เป็นข้อดีนะอย่างบ่าวกันปลูกส้มโอบ่าวกันลองปลูก คู่กันนะครับ กับปลูกต้นเดี่ยวนะครับ ต้นคู่นี่จะเจริญเติบโตได้ดีกว่า แต่ต้นเดี่ยวก็ ยืนต้นแห้งอยู่งั้นนะครับ ให้ปุ๋ยให้อะไรไปก็เฉยนิ่งเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอปลูกคู่กันมันแย่งกันโตนะครับ นี่คือพืชพี่เลี้ยงนะครับ ก็เป็นข้อดี นะครับ แย่งกันกินแย่งกันโตเป็นข้อดีนะครับ ก็ ลองไปทดลองกันดูนะครับ คลิปนี้ก็จะพูดประมาณนี้นะครับ เนาะ หลายอย่างนะ หลายอย่างที่มีพืชพี่เลี้ยงไม่ว่าจะผักหวานป่า ต้นดอกแค นะครับ ต้นไอ มะขามเทศนะครับ ปลูกใต้ร่มมะขามเทศ หรือใต้ร่มดอกแคหรือใต้ต้นน้อยหน่าอย่างนี้นะครับ เขาจะเป็นพืชพี่เลี้ยงกันนะครับเนาะผมยกตัวอย่างมา 2 พืชนะครับ วันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้นะครับ ใต้คลิปนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับเนาะไม่ผิดไม่ถูกครับเกษตรทดลองได้ ลองผิดลองถูกลองได้ ทุกคนนะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ